สวัสดีค่ะแฟนคลับทุเรียนบ้านนนท์ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลย ก็ด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ทุกคนก็ได้รับผลกระทบหมดเลยนะ รวมถึงทุเรียนด้วย ทุเรียนที่บ้านเนี่ยไม่ได้รับการดูแลเลย จน ตอนนี้ค่ะ รวมแล้วเหลือแค่ห้าลูก มีลูก มีลูกนี้ที่ยังอยู่นะ แล้วก็ มีลูกบน สองลูก นี่ สองลูกนี้ก็จะใหญ่เป็นพิเศษหน่อย ตามนี้นะคะ ตอนแรกอ่ะ คือยุ่งมากเลยแต่เมื่อวาน เมื่อวานก็เป็นวันสงกรานต์นะคะ ได้ไปข้างนอก เห็นคนลุมรถทุเรียน ก็เลยนึกถึงได้ว่าเฮ้ย ต้นทุเรียนบ้านเราเป็นยังไงมั่งเนี่ย สรุปอัปเดตตอนนี้ห้าลูกนะคะ ก็มีใหญ่พิเศษสองลูก แล้ว เมื่อประมาณสองวันก่อนนะคะ ฝนตกหนัก โอ้โห ตกแบบ ตกประมาณ สิบชั่วโมงได้มั้ง เราก็เลยกลัวเลยว่า ทุเรียนที่บ้านเราเนี่ยยังจะร่วงอีกไหม แต่ว่าอย่าร่วงเลยเนาะ ก็ดูรวมๆนะคะ สองลูกใหญ่เนี่ยมีเพี้ย มีเพี้ยแป้ง บ้าง เนี่ยเนี่ย ตรงที่มันชิดกันเนี่ยมันจะมี แต่ไม่ได้ดูแลเลยอะ่ะ พอเจอโควิดเนี่ยต้องทำอะไรหลายอย่างนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมาอัปเดต ให้ดูนะว่าเออยังอยู่นะห้าลูก ตอนแรกตั้งเป้าไว้แปดลูกค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่เป็นไร มีลูกบนที่จะเล็กกว่าใครเขาหน่อย แต่ยังอยู่นะ เห็นไหมนะ นี่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ มีลูกเดียวอยู่ทางโน้น เห็นไหมคะ ลูกคู่เนี่ยคือใหญ่ แล้วก็ คือโดยรวมแล้วค่ะ ทุเรียนนนท์ทุเรียนที่บ้านเนี่ย จะจะเก็บได้ช่วงแบบปลายพฤษภาค่ะ ใกล้ๆจะเดือนหกอย่างเงี้ย เราก็จะเริ่มเก็บกันแล้วก่อนฝน ช่วงนี้ก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นมากเลย แล้วเนี่ยค่ะ ก็มี มีพี่มดแดงด้วย เห็นไหม ก็โดยรวมนะคะ พอหลังจาก ใบอ่อนนะกลางแล้วก็เขียวเต็มที่แล้ว ลูกก็ลูกที่เหลืออยู่ก็ขยาย ภูขยายหนามทุกอย่างอย่างว่องไวเลย เสียดายมากเลยอ่ะ คือยุ่งอ่ะ เลยแบบไม่ได้มาอัปเดต สามอาทิตย์ซ้อนเลยอ่ะ นี่ ก็ขอบคุณนะคะแฟนคลับที่ถามหา ว่าเออยังติดตามอยู่นะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออน่าจะอัปเดตให้แฟนคลับ ดูนิดนึงนะว่าเป็นยังไง ดูจากทรงแล้วอะค่ะก็ ลูกก็ยังจะยาวได้อีกนะคะเพราะว่าเหมือนตรงก้นเนี่ย ยังยังไม่สุดนะ ถ้าจะยังอ้วนได้อีกพักหนึ่ง ลูกตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ถ้าแตงโมก็ประมาณ สองสาม โล สองโลได้อะ แล้วก็ มี กิ่งอ่อนออกตามลำต้นบ้างนี่ใบอ่อนแตกตามลำต้นเดี๋ยวเราก็คงจะดึงออกอะค่ะ กิ่งที่เจ็ดนี่ไม่เหลือหรอเลยไปหมด คิดถึงกันไหมเนี่ย ดูซิไม่ได้เจอกันตั้งนาน ถ่ายซูมๆมันก็ดูจะลูกใหญ่ดีนะคะ อยากจะหาอะไรมาเทียบจังเลย ว่ามันลูกประมาณไหนแล้วเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ค่ะ ก็ลูกทุเรียนก็ ยาวประมาณนี้แล้วนะคะนี่ ลูกใหญ่นะ ก็ยังไงท่ามกลางวิกฤตเนี้ยค่ะวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี้ยก็แฟนคลับทุเรียนบ้านนนท์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกคนเนาะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็รักษาสุขภาพให้มากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย